ปลูกได้ไหมอากาศบ้านเราปลูกได้ทุกอย่างครับมังคุดละมุดลำไยอะไรปลูกได้หมดมาดูสวนผมไม่ใช่ว่าแต่ทุเรียนผมนิดๆหน่อยๆอยู่แต่ผมมันมีหลายอย่างให้ดูครับอะโวคาโดก็ยังออกลูกได้ครับ
ครับ ทุเรียนที่ปลูกใหม่เราต้องพรางแสงมันให้ไหมครับพ่อ
ไม่เลยครับผมไม่มีพลางแสงเลยผมปล่อยเลยมันตายก็ตายไป
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนและก็มาขอความรู้เรื่องการปลูกทุเรียนจากพ่อสงวนสารงามอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่ที่พ่อสงวนปลูกทุเรียนนะครับก็เป็นที่นาเก่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพบกับพ่อสงวนสารงามเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านโนนทองนะพ่อเนาะ
ครับบ้านโนนทองครับ บ้านโนนทองหมู่7ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ ทุเรียนที่พ่อปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรครับพ่อ
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์หมอนทองครับพันธุ์หมอนทองแต่พื้นที่ของผมกับพื้นที่แบบพื้นๆเองครับเป็นเหนียวปนทรายนิดหน่อยไม่ใช่ว่า พื้นที่อยู่ติดเชิงเขาเนาะพื้นที่ราบๆทำนาก็ได้ทำอ้อยทำมันแต่แรกผมก็ปลูกมันแต่สมัยเป็นป่าเนาะแต่ออกจากนั้นมาผมทำนาจากทำนาก็ทำอ้อยครับ
ครับ
พื้นที่ไม่สูงไม่ต่ำนะครับพื้นที่ก็ว่า พื้นที่มันเป็น พื้นที่ติดคลองธรรมชาติมาจากเขา นะครับเขาตามแนวชายแดน
ครับ
ครับจุดนี้มันมาคลองธรรมชาติมันอยู่ข้างๆ
ฮะ
ต้นทุเรียนผมเองแหละครับเพราะว่าคลองตัวนี้จะไป ห้วยทับทัน ครับ จะเข้าบ้านบักจางปราสาทเบงครับบ้านจบก
ครับ
ครับไปคูตัน ก็ผมก็อยู่ต้นน้ำนะครับเขาบอกว่าอยู่ต้นน้ำข้างบน แต่ว่าไม่ได้อยู่บนเขา
ครับ
ก็เป็นพื้นที่พื้นๆนะครับ
ครับ
จะว่าสูงก็ไม่สูงจะว่า ต่ำก็ไม่ต่ำ
ครับ
ครับ
พ่อทวนครับ ผมขออนุญาตถามพ่อนิดนึงคือทุเรียนเนี่ยครับผมซื้อมาปลูกที่บ้านเนี่ย 3-4 รอบมันตายหมด
ครับตัวนี้อาจจะมีปัญหากับรากหรือว่าเรา หนึ่งต้นพันธุ์ไม่ค่อยจะดีเนาะ
ครับ
ก็มันมีปัญหาหลายอย่างแต่ว่าของลุงว่าตายไหมก็บอกว่าตามตรงก็ตายเหมือนกันแต่ลุงก็สู้ถ้าจุดไหนมันตายลุงก็จากหลุมนั้นมาใส่หลุมนี้ก็ขยับมาเรื่อยๆ
ครับ
จาก2 เมตรก็เอาเมตร50ขุดหลุมตรงนี้อีกลองดู ต้นพันธุ์นี้อาจจะไม่ดีแน่นอนเพราะว่ามันไม่ขึ้น เลยลุงก็เอาไอ้ทุเรียนป่ามาจากชุมพร สั่งเมล็ดมาเลยครับมันมีอยู่เทิงภูเขา เรามาเพาะก่อน เพาะให้มันเกิดไปเลยหรือเราพอเกิดปั๊บเราก็งัดออกมาเราก็ใส่หลุมเราเลย
ครับ
แล้วรากมันจะแทงดินเข้าไปเลยครับมันจะกินอาหารแบบกินปุ๋ยกินอะไรง่ายเนาะ
ครับ
ครับไม่ใช่ใส่ถุง พอออกจากนั้นมาได้1 ปีครับต้นพันธุ์เขาก็เริ่มจะโตแล้วแข็งแรงแล้ว เราก็เอาไอ้ทุเรียนหมอนทองเราแหละครับ ถ้ากิ่งไหนสวยๆแต่แขนงมามันจะเป็นกิ่งกระโดงก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
กิ่งตากิ่งกระโดงเราก็เลือกเอาเราก็ตัดยอดมาเล็กๆครับประมาณ2 เซนครับต้นนี้มีอยู่ นี่แหละพอผม ผมเอาต้นนี้จะทำต้นพันธุ์อีกแล้วนี่ครับผมจะแต่งไม่หมดเลยนี่ครับ
อ๋อ
ยอดตัวนี้แล้วครับผมจะไปเสียบยอดอีกแล้ว
พ่อจะเอายอดตัวนี้ไปเสียบเหรอพ่อ
ครับไปเสียบไอ้ต้น
ต้นที่พ่อเม็ดไว้
ทุเรียนป่าครับ
ครับ
ตัวนี้ถ้าให้มันแก่กว่านี้นิดนึงเราก็ตัดออกแล้ว เราเอาไปเสียบเลยครับ
ครับ
พอไปเสียบปั๊บมันจะติดนี่ครับมันจะสวย
ครับ
มันจะแข็งแรง พอออกจากนั้นมาก็ไม่ตายครับ
ครับ
ผมก็เริ่มจะได้ทุเรียนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบอกว่าตายไหมถ้าปลูกต้นพันธุ์บางต้นนี่ตายง่ายครับไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งก็ตายแล้วแต่ลุงก็ไม่ได้เป็นวิชาการอะไรหรอกปลูกหาปลูกทิ้งปลูกขว้างเหมือนกันแต่ว่าได้ไหมมันก็ได้เราสู้เนาะ
ครับ ครับ
ครับเราก็ เหมือนกับบางคนก็บอกว่าอู้ มันปลูกยากมันยากอยู่ครับ ผมก็บอกว่ายากจริงๆเกิดมาผมปลูกทุเรียนเลี้ยงวัวยังไม่ยากเท่าปลูกทุเรียนเลยช่วงออกลูกออกดอกถ้าเราไม่สนใจไม่ได้เลยครับแม้แต่ต้นเดียวยังไม่ได้10 ลูกเลย เพราะว่าช่วงนั้นอากาศแปรปรวน
ครับ
แมลงก็มาเยอะตอนกลางคืนไม่รู้ว่าแมลงอะไรต่ออะไรเพราะว่าน้ำหวานเขาจะเข้ามาเยอะช่วงนั้น
ครับ
ครับน้ำหวานจะล่วงมาตามตัวเรามันจะหวานในตัวหมด แบบว่าแมลงก็จะมาช่วงนั้นแหละครับพวกหนอนพวกเพลี้ย มันจะมีด้วงแมลงมีด้วงครับ
ครับ
แมลงไอ้ งวงช้างก็ว่า ตัวใหญ่ๆ เขายาวๆนะครับมันจะร้องเงี้ยๆตัวนั้นมันจะมาจับเลยครับจับต้น
ครับ
จิกๆแล้วมันเป็นด้วงเจาะ
อ๋อเจาะลำต้นพอ
ผม ครับเจาะลำต้น
ครับ
เราก็ต้องช่วยเขาครับมา 3-4 ทุ่มเราเดินดูมาเห็นแมลงเราก็ฆ่าทิ้งไป
ครับ
นายไปดูต้นนี้เข้า5 ปีออกลูกได้เยอะลูกสวยต้นนี้เข้า5 ปี ครับต้นนี้5 ปี
อ๋อต้นนี้ ทุเรียนต้นนี้อายุ5 ปีเหรอครับพ่อ
ครับอายุ5 ปี
เป็นพันธุ์อะไรครับพ่อ
หมอนทองครับหมอนทองนี่ถ่ายข้างนี้ครับนายมันจะได้ลูกสวยๆเยอะเลยนี่
หมอนทอง
นี่ภาพนี่ นี่
อ๋อหมอนทองอายุ5 ปี
หมอนทองอายุ5 ปีออก
ติด
ติดลูกได้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ลูกต้นนี้ครับ บางคนบอกผมเลยเห็นผมทำสวนไรนาสวนผสมนี่แหละเกษตรผสมผสานเนาะ
ครับ
ลุงสงวนชาติไหนจะได้กินก็ ยิ่งเหมือนกับเอาปุ๋ยใส่ให้ใจเราเราก็มีขยันขึ้น
ครับ
อย่าไปโกรธกับเขาถ้าเขาพูดมาอีกเรารู้สบาย
ครับ
เราก็มีกระแปงไปตากน้ำเนาะสมัยแรกพ่อก็แค่ลูก3 คนเขามีครอบครัวแล้ว
ฮะ
ทำไปคนเดียวไปเรื่อยเอาปลูกอะไรบ้าง ปลูกถั่วผักยาวไอ้นายก็เคยเห็นมีแตงกวาแต่อะไรเอาทำทุกอย่างเราไม่ใช่เกษตรเชิงเดียวครับ
ครับ
มังคุดก็มีละมุดลำไยอะไร พวกน้อยหนาอะไรมีหมดแต่ปีหน้าอาจจะตัดทิ้งอยู่ เพราะทุเรียนมันเริ่มจะมีลูก หลายๆต้นแล้วครับต้นละ3 4 5 ลูก นี่แหละครับบอกเลย
ครับพ่อสงวนปลูกทุเรียนเนี่ยพ่อ ผมขออนุญาตถามพ่อหน่อยตามจริงผมไม่อยากถามเรื่องรายได้นะพ่อเนาะ
ครับ
ทุเรียนหนึ่งต้นนี่ ถ้ามันมีลูกดกพ่อมันทำรายได้ให้เราประมาณ กี่บาทพ่อ
ว้ายไอ้นายถ้าโดนไป30ลูกเนาะสมมติว่าต้นใหญ่นั้น
ครับ
ตีเข้าไปเลยไปประมาณ30ลูกลูกละ3กิโล
ครับ
ก็ไล่ดูครับกิโลละ180ก็เยอะนะครับ
ดีครับ
เป็นหมื่นเลย30ลูก ลูกละ3กิโลไป อย่างน้อยก็2กิโลครึ่งไป
ถ้า30ลูกพอเนาะ
ครับ30 ลูกมันได้
ก็ 30 ลูกลูกละ3โล
ลูกละ3โล
ก็เท่ากับ
กิโล180
180ก็กับ30ลูกคูณ3โลก็90พอเนาะ90คูณโลละ180ก็ได้ประมาณ 16,200 บาท
นั่นแหละถ้าจะพูดไปเนาะ
ครับ
แล้วถ้าเป็น100ต้นอ่ะมันตกเงินเป็นล้านเลยสมมุติว่า ตันหนึ่งมันเป็นเท่าไหร่เงินตีออกมาเลย 180,000ง่ายๆ
ครับ
ถ้า105ก็150,000
ครับ
ครับ ไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงต่อพี่น้องลูกหลานผมบอกว่าถ้าเองทำทุเรียนได้แค่100ต้นพอแล้วก็เลี้ยงวัวบ้าง แต่ลุงก็พอแล้วไม่เอาทุเรียนมากหรอกสูงสุดไม่เกิน100ต้นเพราะว่าทุเรียนมันทำยาก
ครับ
เราดูวัวบ้างมาดูทุเรียนก็พอดี ก็ถ้า100ต้น ถ้าออกมาต้นละ30ลูกเหมือนนายคูณไปเนาะ
ครับ
เป๊ะเลยนั่นแหละ เราอยู่ได้ เลยแต่ไอ้ตัวนี้มันทำยากจริงๆหนึ่ง เราใกล้ชิดเขาจริงๆนั่นแหละไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างหรอก
ครับ
บางคนนี่ไม่ดูเลยเห็นว่ากิ่งเล็กๆตายนี่ยังไม่ตัดเพราะช่วงนี้มันเพิ่งจะมีลูกแล้วเราตัดลูกปั๊บเราแต่งเลยครับ
ครับ ครับ
ถ้าแต่งไม่ทันต้นนี้อาจจะตายปีหน้าจะไม่มีลูกต่อไป
เลยครับ
ครับเพราะสารอาหารตัวนี้มันเอาไปหมดแล้ว
ครับ
ครับก็บอกเลยว่าทุเรียนทำง่ายไหมมันง่ายแต่มันยาก ออกลูกแล้วยังรักษาเขาอีก รักษาเพิ่ม พลังของเขาจะขึ้นมาปีหน้าอีกถ้าเพิ่มไม่ได้เขาก็ตาย เพราะ
อ๋อครับ
น้ำหล่อเลี้ยงเขาหมดแล้ว
ครับ
ครับดูกิ่งนี่กิ่งเล็กๆมันจะตายหมดแล้วนี่ ก็บอกตามตรงเลยบอกว่ามันทำยากครับแต่เงินเนี่ยจะเลย
ไอ้พืชตัวไหนที่ทำง่ายนะครับมันก็ราคาถูกป่ะเนาะ
ครับ
อันไหนที่ทำยาก
ใช่
มันก็ราคาดี
ครับไอ้ตัวนี้ราคาถ้าเนื้อดี ข้างในเขาอะไรดีหมดนะครับแบบว่าอร่อยมาก
ครับ
พ่อค้าเขาโยนให้เลยล่ะเท่าไหร่เขาก็ให้เราเนาะ ถ้าพูดไปไซส์สวยแบบนี้108ถ้าลองมา105 106 120 103 ไม่ใช่ว่าจะรวมกันหมดนะ
ครับ ฮะ
ตัวเล็กก็ ราคา180หรือ120 110 90 บาทก็ยังมีเลย
ครับ
ไม่ใช่ว่าลุงจะขายแต่108เลยมันไม่ใช่หรอก ก็อยากให้แนะนำทำหลายๆอย่างมันไม่พลาดหรอกครับ ของลุงสงวนก็เริ่มจะปลูกแล้วครับต้นสวยมากเลย
อ๋อพ่อปลูกริมสระ
ริมสระ เอา20ต้นอีกว่าขึ้นไหมมันก็ขึ้นไปอีกแล้วครับแต่อีก
แล้วครับ
2-3 ปีมาถ่ายนายถ่าย YouTube ก็ได้เลยแหละบอกว่าไม่ตายแน่นอน
ครับ
ครับได้ แต่จะถมลึกแค่นั้นแหละครับถมแค่ประมาณนี้ถุงเนาะ เปิดถุงออกเราก็ถมแค่ต้นมันเพราะว่ารากเขาตัวนี้มันจะหากิน
ครับ ฮะ
อยู่ข้างบน
ครับ
ตอนนี้ลุงได้โปะดินเข้ามาบ้างแล้วนี่เพราะน้ำมันขัง
ครับ ฮะ
ถ้าต้นไหนรากมันลอยปั๊บมันจะดึงอาหารเร็ว
ครับ
ครับมันดึงอาหารเร็วมากเลย
ครับ
เพราะว่าไอ้ถ่ายกับอากาศนะครับ ไอ้ ทางหายใจเขามันจะสบายมันว่ามันโล่งอ่ะบอกง่ายๆว่ามันโล่ง
ครับ ครับ ทุเรียนที่ปลูกใหม่เราต้องพลางแสงไหมมันให้ไหมครับพ่อ
ไม่เลยครับผมไม่มีพลางแสงเลยยังไม่ถึง 5-6 เดือนสัก ผมปล่อยเลยมันตายก็ตายไป
ทุเรียนมันชอบน้ำไหมครับพ่อ
น้ำมากก็ผิด แรงมากก็ผิดน้ำขังก็ นานๆก็ตายไปเลยแหละบอกง่ายๆเนาะ
ครับ
น้ำขังตายครับมันไม่ชอบดินแฉะมังคุดก็เหมือนกัน
ครับ
แต่แรกผมว่าจะไม่รอด มังคุดกับทุเรียนมันปลูกตระกูลเดียวกันครับปลูกยาก เช่นลองกองก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าปลูกได้ไหมอากาศบ้านเราปลูกได้ทุกอย่างครับมังคุด ละมุดลำไยอะไรปลูกได้หมดมาดูสวนผมไม่ใช่ว่าแต่ทุเรียนผมนิดๆหน่อยๆอยู่แต่ผมมันมีหลายอย่างให้ดู
ครับ
ครับอะโวคาโดก็ยังออกลูกได้ครับ
ครับ น้ำที่ใช้รถพ่อสงวนใช้น้ำอะไรครับน้ำบาดาลหรือน้ำบ่อครับ
ครับ ก็น้ำบ่อเรานั่นแหละครับ
อ๋อน้ำบ่อ
ครับน้ำบ่อ แต่ว่าถ้าจะเอาเกษตรอย่างเดียวผมไม่เอาเกษตรเชิงเดียว ปลูกแต่ทุเรียนอย่างเดียวก็เชิงเดียวอยู่แล้วผมเอาหลายอย่างครับ เข้าป่านี้ผมก็ได้ข่าไปขาย
ครับ
กอหนึ่งตัวนี้ก็200-300ครับได้มันเป็นข่าเหลืองเนาะ
ครับ
คนก็สั่งเยอะครับนี่ข่าเหลือง ข่าเหลืองมันเป็นตระกูลข่าที่ตลาดต้องการ
ครับ
ครับ
ในสวนพ่อนี่เห็นพ่อปลูกหลากหลายพ่อเนาะมีทั้งข่ามีทั้งกล้วย
ครับ ครับ
มีทั้ง มังคุด
มีน้อยนามี กล้วยหอมมีอะไรละมุด
ครับ
ลูกใหญ่ครับพันธุ์สาลี่แต่ว่าลูกมันหมดแล้วทุกวัน
แล้ว พ่อสงวนไอ้ทุเรียนที่พ่อปลูกนี่เวลาขายนี่พ่อขายยังไงพ่อ
เรื่องขายเนาะ
ครับ
ก็บอกว่าทุเรียนมันง่ายเหมือนกับวัวนั่นแหละ ถ้าเนื้อดีอร่อยมากหรือว่า คุณภาพของเราดี
ครับ
ถ้าอำเภอเขาพูดว่าถ้าวันไหนตัดเขาจะบอกเลยเพราะว่าจะมาตัด กลางเดือนหน้าแหละครับ มันพอไหมมันไม่พอครับ
อ๋อคือว่าทุเรียนที่สวนพ่อนี่คนจองตลอดเลยพ่อ
ครับมันจองตลอดถ้าเอาลูกหนึ่งก็เป็นสองถ้าเอาเป็นสองก็เป็นห้า
ครับ
ก็เพิ่ม
ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะพ่ออยากจะชิมทุเรียนสวนพ่อสงวนนี่สามารถจองได้พ่อทางไหนครับพ่อ
กลางเดือนหน้าหรือ
ประมาณกลางเดือนหน้าพ่อเนาะ
กลางเดือนหน้า
ถึงจะแก่
ถึงจะแก่
เบอร์โทรเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ครับ สามารถโทรมาหาพ่อได้นะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ครับมาสอบถาม
ได้
พ่อได้
สอบถามได้ว่า จะตัดช่วงไหนจะ จะเอาแบบให้มันแก่ถึงมันจะอร่อยครับถ้ามันอ่อนมันจะมีน้ำเยอะบอกง่ายๆเนาะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไอ้ทุเรียนเศรษฐกิจเขาจะตัดออกไปแล้วเขาก็ส่งไปขายเรื่อยๆ
ครับ
ตัวนี้ตัดแล้วก็เรากินได้เลยครับไม่เกินวันหนึ่งสองวันครับเพราะว่าถ้าระบมมันก็ตัดอ่อนอยู่ตัด 80% ตัวนี้มัน 90 ถึง 100% ครับ
ครับ
เนื้อต้องเต็มแน่นอน
ทุเรียนหมอนทองสุรินทร์บ้านเรารสชาติเป็นไงครับพ่อผมไม่เคยกินนะพ่อนะ
ผมก็ว่าถ้ารสชาติก็ จานก็อายแล้ววะ อร่อยมากครับ
อร่อยนะพ่อ ครับ
คนบอกว่าอร่อยทุกคนเลย
ครับ
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือของเรามันแก่กว่าเขาบ่
ครับ
ผมบอกว่าทุเรียนมันก็รสชาติเหมือนกันนั่นแหละแต่หนึ่งอาจจะเราให้ทุเรียนเราแก่เกิน ถึงรสชาติมันได้เราตัด ทุเรียนพวกเขา 70-80% เขาเอามาบ่มเนาะเขาส่งมาไกลปั๊บมันมาเรื่อยๆมันก็มีน้ำมี
ครับ
มันไอ้ข้างในมันจะมีเส้น
ครับ
ใหญ่แต่ของเราถ้าแก่ปั๊บมันก็เหมือนว่าแล้วเนาะมันกินไปก็มาอยู่ในบ้านเรา
ครับ
ผมก็ว่าดีอยู่ครับไม่ได้ว่าตัวเองดีเกินเขาหรอกทุเรียนมันก็เหมือนกันนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเราจะตัดเร็วตัดช้าแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ประมาณแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจองทุเรียนพ่อไว้สัก2 ลูกพ่อเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวถึงเวลาแก่เนี่ยผม
โทรถาม
มาเอา ครับเดี๋ยวผมขับรถมาเอาครับ
มาเอาเลยครับ ครับครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอบคุณพ่อสงวนสารงามมากนะครับพ่อที่สละเวลาให้ผมมา
ได้ ครับ
เยี่ยมชมและก็ขอความรู้จากพ่อนะครับครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ